เพื่อนๆรู้ไหมว่าบนโลกของเรานั้น ในอาณาจักรแห่งความร้อนระอุ ความแห้งแล้ง และความเงียบงันที่แผ่กว้างสุดลูกหูลูกตา ทะเลทรายซาฮาราสถานที่ที่กฎแห่งการอยู่รอดนั้นโหดร้ายที่สุด ไม่ได้เป็นแค่เพียงพื้นทรายอันว่างเปล่า แต่ที่นั่นยังเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิต ที่ถูกธรรมชาติสร้างสรรค์มาอย่างสมบูรณ์แบบเพื่อที่จะเป็นนักล่าชั้นยอดที่มองแทบไม่เห็นตัว พวกมันนั้นมักจะซ่อนตัวอยู่ใต้ผิวทรายที่ดูนิ่งสงบ รอเวลาที่จะจู่โจมด้วยความเร็วที่ไม่อาจจับต้องได้ และนั่นคืออาณาจักรของงูพิษเขาทะเลทราย หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Horned Viper พวกมันเป็นนักล่าแห่งพื้นทรายที่ถูกปกคลุมไปด้วยความลึกลับ สิ่งที่ทำให้งูชนิดนี้โดดเด่นจากงูพิษชนิดอื่นทั่วโลกก็คือ เขาสองข้างที่ยื่นออกมาอย่างสง่างามเหนือดวงตาทำให้พวกมันได้รับฉายาว่าไวเปอร์มีเขา เขาเหล่านี้ไม่ใช่แค่กระดูกที่แข็งทื่อ แต่เป็นเกล็ดขนาดใหญ่ที่ถูกดัดแปลงและยกขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ ทฤษฎีที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อก็คือ เขานั้นอาจมีหน้าที่สำคัญในการป้องกัน ไม่ให้เม็ดทรายที่ละเอียดและคมกริบเข้าไปสู่ดวงตาอันบอบบาง ในขณะที่พวกมันนั้นกำลังฝังตัวอยู่ใต้ทราย หรือในอีกมุมหนึ่ง เขานั้นอาจมีหน้าที่เป็นสัญลักษณ์ทางเพศ เพื่อเอาไว้ดึงดูดคู่ หรือใช้ในการข่มขู่คู่แข่งในช่วงฤดูผสมพันธุ์ก็เป็นได้ลำตัวของพวกมันนั้นมีขนาดค่อนข้างเล็กถึงกลาง โดยมีความยาวเฉลี่ยอยู่ระหว่าง สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร แต่ทุกรายละเอียดของผิวหนังนั้นก็คือผลงานชิ้นเอกจากพระเจ้าที่สร้างมาเพื่อการพรางตัว สีสันของเกล็ดจะเป็นสีเหลืองอ่อน สีทรายหรือมีสีเทาแซม ซึ่งถูกปรับให้กลมกลืนกับพื้นผิวที่อยู่อาศัยได้อย่างแนบเนียน จนแทบจะแยกไม่ออกว่ามันคือก้อนหินหรือสิ่งมีชีวิตกันแน่ ส่วนวิถีชีวิตของงูเขาทะเลทรายนั่นก็คือ การเป็นนักล่าซุ่มโจมตีที่เชี่ยวชาญที่สุดในโลก พวกมันจะหากินเฉพาะในเวลากลางคืน เพื่อหลีกเลี่ยงอุณหภูมิที่สูงได้ถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียสของดวงอาทิตย์ยามกลางวัน แต่เมื่อเวลาออกล่า พวกมันมีเทคนิคในการเคลื่อนที่อันเป็นเอกลักษณ์ที่เรียกว่าการ sidewinding หรือการเลื้อยข้าง โดยการยกส่วนลำตัวขึ้นมาเคลื่อนที่ไปด้านข้างเป็นรูปตัว เจ วิธีนี้ทำให้มันสัมผัสกับพื้นทรายที่ร้อนน้อยที่สุด และเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วจนน่าตกใจ แต่กลยุทธ์ที่ร้ายกาจที่สุดก็คือ การฝังตัวของพวกมันเองลงไปในทราย พวกมันจะใช้กล้ามเนื้อลำตัวสั่นสะเทือนอย่างรวดเร็ว ทำให้เกล็ดที่คมของมันจมลงไปในทรายภายในไม่กี่วินาที เหลือไว้เพียงแค่ดวงตาและเขาที่โผล่ออกมาเท่านั้น ราวกับว่าเป็นกับดักสิ่งมีชีวิตที่รอคอยเหยื่อผู้โชคร้ายอย่างหนูทะเลทรายหรือกิ้งก่าที่เดินผ่านมา โดยไม่รู้ตัวเลยว่ามีนักล่ากำลังซุ่มอยู่ นอกจากนี้ความสามารถในการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดในสภาวะที่ขาดแคลนน้ำของงูชนิดนี้ มีความน่าทึ่งเป็นอย่างมาก เพราะพวกมันแทบจะไม่เคยถูกพบว่าดื่มน้ำเลย พวกมันได้รับความชื้นทั้งหมดที่จำเป็นจากเนื้อและเลือดของเหยื่อที่ล่ามาเท่านั้น ซึ่งนี่เป็นกลไกเมตาบอลิซึมหรือการเผาผลาญอาหารที่พิเศษที่สุด และเพื่อการประหยัดน้ำให้ได้มากที่สุด งูชนิดนี้จึงขับถ่ายของเสียส่วนใหญ่ออกมาในรูปแบบของกรดยูริก ที่มีความเข้มข้นสูงคล้ายแป้งเปียกแห้ง แทนที่จะเป็นปัสสาวะเหลวอย่างสัตว์อื่น ซึ่งเป็นการลดการสูญเสียน้ำออกจากร่างกายให้ถึงขีดสุด ในด้านวงจรชีวิต การสืบพันธุ์ของงูพิษชนิดนี้ เป็นงูที่ออกลูกเป็นไข่ โดยตัวเมียนั้นจะวางไข่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ฟองในช่วงต้นฤดูร้อน มักจะเลือกโพรงหรือซอกหินใต้ทรายที่มีความชื้นและมีอุณหภูมิที่คงที่ เพื่อป้องกันไข่ ไข่จะใช้เวลาฟักตัวประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ วัน ลูกงูที่ออกมาสามารถล่าเหยื่อขนาดเล็กได้ทันที เพื่อเริ่มต้นการอยู่รอดในทะเลทราย สำหรับเรื่องพิษ งูชนิดนี้มีพิษที่ถูกจำกัดประเภทเป็นพิษทำลายเลือดและเนื้อเยื่อ การกัดอาจทำให้เกิดอาการปวดอย่างรุนแรง บวมแดง หรือเลือดออกภายในและเนื้อตาย ณ บริเวณที่ถูกกัด แม้ว่าพิษของมันจะไม่ถือว่าเป็นพิษร้ายแรงถึงตายที่สุดของมนุษย์ แต่เมื่อเทียบกับงูพิษชนิดอื่นๆในแอฟริกา แต่การถูกกัดยังคงเป็นเรื่องฉุกเฉินทางการแพทย์ที่ต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนเสมอ ปัจจุบันงูชนิดนี้ถูกจัดอยู่ในสถานะน่ากังวลน้อยที่สุด ในด้านการอนุรักษ์ แต่ก็ยังคงเผชิญกับภัยคุกคามจากการบุกรุกพื้นที่ และการจับไปเพื่อเป็นสัตว์เลี้ยงเอกโซติก งูพิษเขาทะเลทรายไม่ใช่แค่สัตว์เลื้อยคลาน แต่เป็นสัญลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่ของการอยู่รอด มันคือสปิริตแห่งพื้นทรายที่ปรับตัวเข้ากับความโหดร้ายของโลกได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันยังคงซ่อนตัวและรอคอยอยู่ใต้ผืนทรายอันยิ่งใหญ่ เป็นปริศนาที่มีชีวิตที่ยังคงดึงดูดใจเรา ให้เข้าไปทำความเข้าใจกับกลไกแห่งธรรมชาติ อันชาญฉลาดเหล่านี้ และหากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ความรู้รอบโลกกับแอดขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ